ข้อที่หนึ่งเทน้ำใส่ในแก้ว ข้อที่สองหยดสีผสมอาหารใส่ในน้ำข้อที่สามเอาช้อนไปเคาะเคาะไข่ให้ดังน้ำ
ให้ล้าวใช่ไหมต่อไปทำไงต่อลูก
ข้อที่สี่เอาไข่ไปแช่ในน้ำ
ในน้ำมีอะไรในนี้
น้ำสี
ในน้ำมีอะไรลูก
น้ำมีไข่
น้ำมีไข่แล้วน้ำเนี่ยมันเป็นสีใสๆหรือมันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนสีเขียว
เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วไงต่อลูก
ข้อที่ห้า
เอาไข่ออกมาทำไงต่อนะ
ปอกไข่
ปอกไข่สุดท้ายเราจะได้อะไร
จะได้เป็นสีแบบนี้
จะได้เป็นไข่อะไรนะ
ไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์
จะได้เป็นไข่ไดโนเสาร์เก่งมากเลยครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้จะมา
จะมา
เล่าให้ฟังการที่จะทำไข่
ไข่อะไรลูก
ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
อันดับแรกเทน้ำลงไป
อ่า
ใส่แล้วก็ หยดสีผสมอาหารลงไป
ครับยังไงต่อ
แล้วก็เอาไข่ใส่ในสี
ก่อนเอาไข่ใส่ในสีต้องทำอะไรก่อนขั้นตอนที่3เนี่ย
เคาะไข่
เคาะไข่โดยใช้อะไรลูก
ให้มันร้าว
โดยให้มันร้าวจากนั้นพอไข่ร้าวแล้วทำยังไงต่อ
ใส่ใน ขวดใส่ในแก้วที่มีสีผสมอาหาร
จากนั้นทำยังไงต่อลูกพอใส่ไปแล้วเราแช่ไปแล้วนานๆทำยังไงต่อทีนี้
มันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์
มันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์แล้วเราพอเราตักมาจากขวดที่มีสีแล้วต้องทำยังไงก่อนนะ ต้องอะไร ต้องทำยังไง ใช่แล้วเรา
ต้องแกะก่อน
ใช่พอเราแกะเสร็จแล้วเราก็จะได้
เป็นไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์ครับ